ฮัลโหล วันนี้ถ่ายละครกันอยู่ค่ะ คลื่นชีวิต ดีเจอ้น
จ๋าดีเจเนยแล้วก็ดีเจพี่กี้
ดีเจพิกกี้หมดสภาพไปแล้วนางไม่ไหวแล้ว
รอรับเช็คตรงนั้นรอรับเช็ค
ไม่ได้รับด้วย
นางเป็นลมไปแล้ว
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเราตีตบตีฆ่าฟันกัน
นี่แอปอะไรของแกเนี่ย
มันเป็น Facebook Live
อะไรอ่ะ
อ๋อเออไปโหลดยังไงอะ
อ๋อเหรอมันเป็นถ่ายทอดสดค่ะ
แล้วมันกี่ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ตัดเลยอ่ะ
ไม่มันยาวไปเรื่อยๆเราก็เปิดสัก3 นาที
ไม่มันไม่ตัดเลยเธอยาวไปเลยที่ถ่ายทอด นางจะส่งมาให้เองใช่ป่ะ
ใช่ มันก็ถ่ายทอดเองได้
Facebook Live ไม่ได้ส่งให้ทุกคน
ใช่ มันก็จะมีคอมเมนต์นี่น่ารัก
นางจะค่อยๆส่งมาให้
อันนี้คนก็จะคอมเมนต์กันมาเรื่อยๆ
นี่
รอนี่เห็นแล้วก็คอมเมนต์มาสดๆเหรอ
ใช่
ใช่สดอย่างนี้
สดๆเลย
นี่อย่ามาด่าฉันนะนี่ให้รู้ไว้นะอย่าคอมเมนต์
เลย อะไรนะ
<laughs> อย่าด่าฉัน เฮ้ยคอมเมนต์อะไรนี่การฉันอ่านอยู่อ๋อน่ารักจังอ๋อฉันพูดเขาพูดกับเธอ
ไม่เขาบอกพี่อ้นเพราะเขาเห็นพี่อ้นอยู่ตอนนี้
อ๋อเหรอทำไมเธอพิมพ์เร็วล่ะพี่เนยน่ารักเห็น
มันเป็น real time
เดี๋ยวก่อน
ไหมเขาไม่ได้หมายถึงฉัน
วันๆเขาไม่ทำอะไรกันเขานั่งส่อง Facebook เธอเหรอ
คุณ อะไรนะ
นี่วันๆพวกเธอไม่ทำอะไรกันนั่งส่อง Facebook เนยโถไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์เนาะ
ไม่ใช่ มันก็จะไปเด้งในของเขาว่าฉันกำลังถ่ายทอดสด
เธ
ก็อยากให้เขาเห็นในบรรยากาศกองถ่ายมันยังไง
เธอขี้มาขี้มา
อที่มาเม้นอะวิ่งเต้นให้ฉันกับพี่เอกมี Facebook Live สิทำไงสิ เธอวิ่งเต้นสิทำไง
จริง
ไปกดไลค์นางเยอะๆ
ทำไงอ่ะ
แล้วมันก็จะได้ Facebook ไลน์เอง
เออ
ทำอะไรเยอะๆนะ
เขาคนสวยจมแต่เนยไม่คุยกับเรา
ทำอะไรเยอะๆนะเนย
พี่อ้นก็น่ารักนาง
ทำอะไรเยอะๆนะเนย
พี่โอก็น่ารัก
บอก
ทำอะไรเยอะๆ
ขอบคุณนะคุณปะดา
คนกดไลค์เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้รับคนอื่น
ปะ
มันเป็นแฟนเพจงานเนี้ย มันมี
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อใช่
แอดมินทำให้เนย
คือไม่ใช่ทางเราแล้วเนอะ
ขายคอลลาเจนก่อนนะ
มา และแอดมินก็ชวนเนยเข้าไปอยู่ในนั้น เนยก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศกองถ่ายของเรา
อีเนยแอปมาไม่ธรรมชาติเลยนี่ดู อุ้ยแต่ละอุ้ย
นี่นางด่าเข้าไปในนี้
เราจะลืมบทนะเราจะลืมบทนะ
เปล่านะคะ ฮะ
ถ่ายทอดสด
นี่ดูสิกว่าพวกเราจะได้ตังค์มันไม่ดูพี่กี้สิ เร็วแทนแผนพี่กี้
พี่กี้เป็นลมอยู่ เมื่อกี้ซ้อมมันเป็นซีนแบบ ตีกันอยู่ไง ตอนนี้ก็นั่งพักกันอยู่ เพราะไม่ไหวทุกคนเลยอ่ะ
นี่แกจะไลฟ์จนถึง 4:30 เหรอ
ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าทุกคนน่าจะทำงานกันอยู่ แล้วทำไมทุกคนถึง เล่นได้อ่ะ
ถึงตอบได้
เอ๊ะ หรือว่าทุกคน อู้งาน ดีเจน้องอีนี่ต้องทำน้องอีนี่ให้ทุกคนเห็นหน่อยสิ
โอนตังมาโอนตังมาเร็ว เดี๋ยวทำไอ้นี่ฮะโอ้ส่งรีฝีปากมาชอบคุณอ้นจังขอบคุณนะ ตัวจี้เลยใครจี้สวยจริงครับผมขอบคุณที่ชมค่ะ
ทำงานทำการกันแป๊บ ก็จะซ้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูคนอื่นบ้างว่าวันนี้มีใครบ้าง ไปดูคนอื่นกัน ว่ามีใครกันบ้างในละครคลื่นชีวิตนะคะ ตาแดง ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้มันก็นี่คือ ดีเจ เต้ย
นี่คืออะไรเหรอคะ
Facebook Live
ฮะ
ถ่ายทอดสด
อ้าว ไฮ
ใช่
โปรแกรมอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบ Facebook อะแต่มันถ่ายทอดสดไปเลยเหมือนเราอัดวิดีโออะแต่ว่า
ซึ่งตอนนี้มีคนดูอยู่10,200คน
เอายัง ใช่ประมาณเนี้ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เต้ยน่ารักเปล่า
เฮ้ยเจ๋งอะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แล้วเขาก็จะคอมเมนต์มาเขาเห็นเราพอดีอยากเห็นน้องมาสุ โอ๊ยมาสุอยู่ไหนหรอ
ดีเจโซดาเหรอคะเนี่ย ไปหาน้องมาส่งอะ
ไปหาน้องมาสุ
No, Master's MBA.
ระหว่างทางที่อยากจะเจอนี่
Undergrad.
พี่ย่ามาทางนี้แสงดีกว่า ฮัลโหล
ไปแล้ว
คุยกับใครอยู่อ่ะ
คุยกับ Facebook กับแฟนเพจพี่เองแฟนเพจ
ฮัลโหล
Facebook ป่วยป่วยป่วยเข้าฉากเข้าฉากเข้าฉาก <laughs> เนยเห่อะมากมันเพิ่งเล่นได้มันก็มัน happy พี่หลุย ฮัลโหล
โปรแกรมอะไรอ่ะพี่เนย
Facebook Live ค่ะ
เออเจ๋งดีนะ
มันแปลกดีมันเอาในสด
หมายถึงว่าเขาก็ได้ยินด้วยเหรอ
พี่บัม อ้าวไม่ใช่แล้ว มาสุไม่เจอหาไม่เจอนะทุกคน ทุกคนเบื่อหรือยังล่ะไม่รู้จะไปหาใครแล้วอะ <laughs>
ไม่เฟซอะไรนะ
มันไม่มีใครแล้ว
เอามาอีกละ ทุกคนควรจะเบื่อได้แล้วนะนางจะได้จบ ทุกคน
จบแล้ว
พิมพ์มาเลยว่าเบื่อ
ทุกคนไม่ได้เบื่อทุกคนบอกว่าดี
เหรอพิมพ์มาว่าอะไร
ก็เมื่อกี้พาไปหายาย่ามาหลุยหล่อจัง
ไหนอ่านนี้
เอาจริงเลยเดี๋ยวนายจะไปเข้าฉากก่อนนะคะทุกคน
โอเค
บาย
ไปเอาจริงเลยดีกว่าครับ